นี่เขาเก็บกันนานมากเลยนะเวทีอ่ะามันเยอะหูก็จอยไปอีกโคตรสงสารคนเก็บเลยเห็นใจเขามากเลยอือสองที่สามอีกท่านหนึ่งตลกดีครับที่เขาพูดมาเป็นตัวอย่างหรือเพื่าครับหืมโห ก็จะพูดว่าอะไรครับพี่เขมาพูดผู้หมวดครนะับน้องๆนี่มันจ่าย12ครับตรงนี้ดีกว่าเขายัางไม่ให้เราเข้าหรอกเราเป็นใครแล้ว,ลวรุ่นเรามัน,นรุ่นท้ายๆมันรีวมันรีวเห็นรุ่น11เ,เข้ามาพูดปะล่ะเอ้คือละครกันปะละครจะไอ้นี่ไงจะล้อครูแต่ละคนทุกปีทำแบบนี้นะ ฮุกเต้ทำแบบทุกปีก็ทำไงก็เหมือนแต่ทำแต่ต้องแต่เราต้องทำอยู่แล้วแต่ว่าเราลองหาอันอื่นที่มันแบบคู่เปล่าแน่นอนมากเอาหูฟังมาใส่ข้างในนั่นเลยเอาเร็วเร็วไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วทุกอย่างแล้วอะเป็นเหตุการณ์ที่แบบมาไม่เต้นแล้วมาเดี๋ยวทำจีน่าตอนนี้เดี๋ยวพี่ของจินตนาการหนึ่งตอนนี้จินนาการคที่เดี๋ยวเบ้งไปทางซ้ายครับแล้วก็โบ๊ทโบ๊ทไปทางขวานก็เทือ เอาแบบครูทุกคนอะลองลองครูคขา่าแบบเรียกครูเปาใช่ไหมครูก้องครูเลิศครูเงาะแล้วครูเปาสั่งค,คร <speaking in notes> <ES> ูสามคนนี <ek un> ้ให้ขยับซ้ายครูเงาะขยับซ้ายนะครับแล้วรอดูลองดูปฏิกิริยาของครูเงาะครูเงาะบอกกับครูเปาไปกันว่าได้ค่ะอะไรเงี้ยแบบใช่ใช่ฮะไม่เห็นพวกแกเป็นครูเงาะอย่างเงี้ยหรอใช่แล้วแกเป็นครูเปาเราก็สั่งมันต้องมันต้องมีสั่งขาด้วยว่เต้นไหมพูดอ่ะ แดนนี่ไงนี่ฉนได้ไหมถ้าเป็นเพลงของพี่ผมเป็นเลสซิ่งก็ได้นะพี่เป็นแดนก็ได้พี่บล็อตเป็นคุณหมอไม่เราเป็นครูโรดอร่อยปหมเด็ดเลยดินี่เรารู้ว่าอร่อยแค่เห็นก็รู้แล้ว Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn น้ำแบกไม่มีรูปแบบใหญ่ๆอย่างนี้แล้วแบบไม่มีเม็ดนะอ๋อเออ<ค>มน่าแบบน้ําแตกแบบเป็นปากปนาก้ําแตกคาปากเฮ้ยปะเมื่อกีจะน้ำแตกคาปากวะงุ่นฮะกัดแล้วแบบออื้ปิ้นน่ะหน่อยอ่ะไม่กินเกลือกุ้งอ่ะ น่ะกก็อ,กอกุ่นเกี๊ยวกุ้งนะคูจะมาแล้วอะ่ะอีกเจ็ดนาทีดูได้เงีออ้าวก็มาสี่โมงใช่หรอ,อคุณมีเป็นไม่รู้ว่าคำนมณตั้งีนสี่โมงประมาณอุ้ยเข้าผิดอุด้ย พี่โบนเราจะแบ่งกันมีคิดเรื่องหรือว่าเราจะคิดด้วยกันเดียวก็คิดด้วยกัน แต่พี่ๆเขาได้เล่นทันอัดโด่งกันทุกอาทิตย์เลยเนอะใช่ปะเบน